สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจมงคลบารมีพระเครื่องหลวงปู่ทวดทุกๆท่านนะครับ สวัสดีแฟนเพจมงคลบารมีพระเครื่อง สวัสดี นะครับ พี่ๆที่เป็นเพื่อนในช่องทาง Facebook เด็กหิ้วพระนะครับ เด็กหิ้วพระทั้งภาษาไทยแล้วก็เด็กหิ้วพระทั้งภาษาอังกฤษ นะครับ แล้วก็สวัสดีพี่ๆนะครับแฟนเพจ นะครับ หรือว่าแฟนช่อง YouTube นะครับ เด็กหิ้วพระที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ สวัสดีครับ นะครับ เข้ามาแล้วถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับเพราะการทำคลิปเกี่ยวพระแท้พระกี้นะครับ การแชร์เยอะๆก็ถือว่าช่วยให้ พี่ๆท่านอื่นนะครับ ที่ไม่เห็นคลิปแต่ว่า เข้ามาได้รับชมได้รับความรู้กันนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ไม่มากก็น้อย วันนี้ก็ ถือว่าอยากมาพูดคุยในเรื่อง ประเด็นร้อนแล้วกันนะครับ ประเด็นร้อนประเด็นใหม่นะครับ ก็คือเหรียญแท้เก๊นะครับ ที่ออกมาใหม่ในช่วงนี้ นะครับเพราะเห็นพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เริ่มสะสมพระเครื่องใหม่ๆ หรือพี่ๆที่สะสมพระเครื่อง นะครับ อยู่แล้วหรือพี่ๆที่เป็นเซียนพระสายของพระเครื่องสายสามจังหวัดชายแดนใต้อยู่แล้วก็ นะครับ ที่สะสมอยู่แล้วนะครับ ก็ กำลังศึกษาหาความรู้กันอยู่ว่าดูแท้เก๊ยังไงนะครับ ดูยังไงไม่ให้โดนนะครับ หรือเหรียญเก๊ออกมาแล้วก็ นะครับ ก็ไม่อยากให้คนที่เก็บสะสมหรือผู้ที่ศรัทธานะครับ ในตัวหลวงพ่อนั้นๆนะครับ เกิดความเข้าใจนะครับ ผิดแล้วก็เจ้าหาพระเก๊ไป นะครับ เหรียญที่จะมาพูดวันนี้ก็คือเป็นเหรียญแดงนะครับ หลวงพ่อแดงวัดเชิงเขาครับ นะครับ หลวงพ่อแดงวัดเชิงเขาเนี่ยนะครับถือว่าเป็นเกจิสายเทือกเขาบูโดนะครับ ของนราธิวาส นะครับ ก่อนที่จะมาพูดแท้เก๊นะครับ ก็ขออนุญาต พูดประวัติคร่าวๆนะครับสำหรับพี่ๆที่เพิ่งมาสะสมใหม่แล้วกัน หรือว่าบางท่านยังไม่รู้จักหลวงปู่แดงนะครับ หลวงปู่แดงนะครับ ของวัดเชิงเขา นะครับนราธิวาสนะครับ เป็นเกจิถือว่า นะครับ ก็เรียกว่าอะไรนะพระเครื่องท่านนะครับ ได้มีทั้งประสบการณ์ ได้มีทั้งเรื่องเล่า ได้มีทั้งนะครับทั้งพุทธคุณนะครับ ในด้านโชคลาภแล้วก็แก้วคลาดนะครับ ก็มีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาเรื่อยๆนะครับสำหรับผู้ที่ใช้เหรียญของพระท่าน นะครับ ก็เลยได้ฉายาว่า เกจิแห่งเทือกเขาบูโดนะครับ นะครับ หลวงพ่อแดงวัดเชิงเขานะครับ หรือหลวงพ่อแดงธรรมะ นะครับ โจโตนะครับ นะครับ วัดเชิงเขานราธิวาสนะครับ เกิดใน ปี 2432 นะครับ แล้วก็พอเมื่ออายุ 18 ปีท่านก็อุปัชฌาย์ได้1พรรษาจึงลาสิกขา นะครับ แล้วก็อุปสมบทอีกครั้งหนึ่งก็เมื่อ 21 ปีนะครับ ปี 2451 นะครับท่านมรณภาพนะครับ วันที่ 1 มกราคม ปี 2522 ณ โรงพยาบาลปัตตานีนะครับ สิริอายุนะครับ 90 ปี 70 พรรษา นะครับ 90 ปี 70 พรรษา วัตถุมงคลของท่านนะครับ มีการจัดสร้างเพียงรุ่นเดียวนะครับ ในปี 19 นะครับ เพื่อมอบให้แก่ผู้บริจาคทรัพย์ นะครับ สมทบทุนในการสร้างพระอุโบสถนะครับ ของวัดได้แก่รูปเหมือนนะครับ บูชาขนาด 5 นิ้วนะครับ รูปเหมือนบรรจุกริ่ง นะครับ แล้วก็เหรียญรูปไก่รุ่นแรกนะครับ เนื้อทองแดง นะครับ เหรียญรูปไก่รุ่นแรกเนื้อเงินนะครับจำนวนจัดสร้างก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือเรื่องคร่าวๆในการจัดสร้างวัตถุมงคล เพราะฉะนั้นวัตถุมงคลของท่านก็มีแค่รุ่นเดียวนะครับ ในปี 19 นะครับ แล้วมาถึงการสะสมบ้างนะครับ การสะสมพระเครื่องนะครับของหลวงปู่แดงนะครับ เชิงเขา นะครับ หลวงปู่แดงเชิงเขา ซึ่ง ต้องพูดว่า เป็นเหรียญรุ่นเดียวแล้วก็รุ่นเดียวของท่านนะครับ ที่ท่านสร้างนะครับ แล้วก็มีประสบการณ์ถือว่าเล่าขาน กันมาตลอดนะครับ ให้สำหรับคนที่เก็บสะสมหรือคนที่ชอบแล้วก็ศรัทธาในสาย นะครับ สายนราธิวาสนะครับ สายพระเครื่องนราธิวาสนะครับ เป็น นะครับ อย่างเช่นบางนะครับ มีการเล่าว่ามีคนถูกขว้างระเบิดนะครับ สังหาร นะครับขณะตอกสลักแล้วก็ดึงกระเดือกนะครับ ไม่ทำงานนะครับ อันนั้นเป็นเรื่องเล่านะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่านะครับ เยอะแยะมากมายครับนะครับ แล้วก็ที่สำคัญหลวงพ่อแดงนะครับ ท่านก็ นะครับศพ เขาเรียกว่าไม่เน่าเปื่อยนะครับศพเป็นหิน นะครับ เป็นพระอริยสงฆ์นะครับที่น่ากราบไหว้น่านับถือนะครับ แล้วก็น่าใช้พระเครื่องของท่านเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็หลวงพ่อแดงตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่ก็ นะครับ ทั้งชาวไทยพุทธแล้วก็ชาวไทยมุสลิมก็นับถือท่านมากนะครับ ต้องบอกว่านับถือท่านมากนะครับ โอเค มาดูเหรียญของท่านกันเลยดีกว่านะครับ ตอนอื่นมาดูเหรียญเคกันเลยดีกว่านะครับ เพราะผมเชื่อว่าพี่ๆผ่านตาเหรียญแท้กันมามากนะครับ เหรียญเคมีหลายฝีมือนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีมาฝีมือหนึ่งแล้วก็มีการพูดมีการชี้ตำหนิมีการเล่าต่อปากต่อปากจากเซียนรุ่นใหญ่มาเป็นจากเซียนรุ่นใหญ่มาเซียนรุ่นเล็กๆนะครับ เรื่อยๆมาทำให้ทุกคนมีภูมิคุ้มกันอยู่แล้ว แต่พอยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็มีเคสตัวใหม่ออกมาอีกแล้วนะครับซึ่งมีมานานมากน้อยแค่ไหนผมไม่ทราบนะครับผมไม่ทราบแต่ก็มีคือเอาง่ายๆในปี64นะครับณปัจจุบันก็เดือนกรกฎาคมสิ้นเดือนนะครับก็ต้องนับย้อนไปประมาณในช่วง2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยแหละนะครับ เหรียญหมุนเวียนน่าจะอยู่ประมาณเกือบ100เหรียญนะครับเหรียญเก๊นะครับซึ่งทำให้นักสะสมรุ่นใหม่ๆนะครับที่มาสะสมพระเครื่องนะครับก็ หลายๆท่านนะครับก็ได้เช่าไปก็ทำให้สูญเงินไปเยอะพอสมควรนะครับผมก็เลยออกคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นภูมิคุ้มกันสำหรับทุกๆท่านแล้วกันนะครับอ่ะ มาวิเคราะห์ว่าทำไมเหรียญรุ่นนี้ถึงโดนกันเยอะนะครับเรามาวิเคราะห์กันดีกว่าว่าทำไมถึงโดนกันเยอะ นะครับ เอาง่ายๆแล้วกันนะครับ หลวงพ่อแดงนะครับหรือหลวงปู่แดงเนี่ยวัดเชิงเขาเนี่ยลักษณะผิวเหรียญนะครับผมเจออยู่ประมาณ2ผิวก็คือคล้ายๆลมมันปูเลยนะครับแบบเนี้ยคล้ายๆลมมันปูหรือทองแดงผิวไฟเนี่ยแหละ นะครับ แล้วก็อีกงานหนึ่งก็คือคล้ายๆลมดำ นะครับเหรียญสร้างปี19ผมก็เลยนึกถึงเหรียญพระเกจิอีกหนึ่งท่านนะครับที่ผมนับถือนั่นคือหลวงพ่อดำวัดตุยงปี20นะครับเป็นเหรียญลักษณะไข่ปลาแบบนี้เหมือนกัน นะครับแต่กนกอาจจะไม่มีอะไรอาจจะไม่มีแต่ว่าลักษณะเหรียญคล้ายกันอยู่ในยุคปีเดียวกันนะครับเหรียญหลวงพ่อดำเนี่ยเดี๋ยวผมไม่ดูตอนท้ายเลยกันนะเหรียญหลวงพ่อดำวัดตุยงเนี่ยนะครับในปี20เนี่ยนะครับถือว่าเป็นเหรียญที่น่าสะสมอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เพราะมีประสบการณ์ไม่เว้นแต่ละวันแหละนะครับที่ได้ยินเรื่องเล่ากันมานะครับอ่ะเขามีลมแบบนี้เหมือนกันก็คือเราจะเรียกว่าลมมันปูแล้วก็ลมดำ นะครับอ่ะ นะครับแต่ส่วนเหรียญที่เคออกมาชุดนี้นะครับเท่าที่ผมเห็นส่วนใหญ่จะเป็นลมแบบนี้หมดเลยหรือว่าออกผิวไฟแบบนี้หมดเลย นะครับมาวิเคราะห์นะครับทำไมถึงโดน นะครับหรือทำไมพี่ๆที่มีหลวงพ่อแดงอยู่แล้วนะครับไม่ได้เอะใจว่าทำไมถึงโดนอันดับแรกส่วนใหญ่เขาจะส่องตามตำหนินะครับก็เรียกว่าบล็อกศูนย์ป่านะครับว่าศูนย์ป่ามีความชัดเจนไหม นะครับมีความชัดเจนไหมนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ศูนย์ป่ามีความชัดเจนนะครับเลข9เบิ้ลนะครับ เลข9เบิ้ล0เบิ้ลนะครับเป็นการ ปั๊มแบบปั๊ม2ครั้งนะครับ ปั๊ม2ครั้งนะครับโอเคถ้ามาดูจุดนี้ยังไงก็โดนนะครับสอนกันต่อๆกันมาว่าเคนะครับหน้าไม่เหมือนกัน นะครับเคหน้าไม่เหมือนกัน นะครับซึ่งรอบนี้หน้าออกมาค่อนข้างเหมือนหรือว่าเหมือนเลยก็ว่าได้ต้องบอกว่าเหมือนเลยก็ว่าได้ นะครับโดยส่วนตัวถ้าผมเห็นแวบแรกนะครับโดยไม่เอะใจว่ามีเกเนี่ย นะครับผมก็โดนครับ นะครับถือว่าโดนได้เลยนะครับทีนี้มาดูเหรียญด้านหลัง นะครับ เหรียญลั่นหลังนะครับจุดตำหนินะครับจุดขี้กลากอะไรพวกนี้ นะครับมีนะ มีนะครับมีที่สำคัญก็สอนบอกว่าพระเก๊นะครับตัวสามเหลี่ยมนี้ปั๊มไม่ชัดครับ นะครับตัวสามเหลี่ยมที่หลังหูปั๊มไม่ชัดแต่ตัวนี้นะครับ ชัดเจนครับ นะครับชัดเจนนะ ตัวนี้ชัดเจนมาก นะครับชัดเจนมาก นะครับทีนี้ นะครับมีคนถามว่าแล้วน้องรู้ได้ไงว่านะครับเก๊ นะครับวันนั้นก็นั่งตกกับน้องๆหลายท่านนะครับที่เก็บสะสมเหรียญรุ่นนี้ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นในการเก็บสะสมนะครับปัจจุบันก็พอมีบ้างแต่ว่าสวยเนี่ยมีไม่ค่อยมากหลวงพ่อแดงส่วนใหญ่เราจะได้สภาพใจซะมากกว่า นะครับอ่ะมีสวยอยู่เหรียญเดียวเดี๋ยวมาเป็นตัวอย่าง นะครับ ก็นั่งตกว่าเฮ้ยทุกอย่างมันก็มีหมดนะครับทีนี้มาดูลักษณะ นะครับลักษณะ การจัดสร้างดีกว่าครับเหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปี19นะครับเหรียญปี19นะครับเราก็เลยดูเหรียญ นะครับพอดูเหรียญปั๊บเนี่ย นะครับ มีร่องรอยของการตอด นะครับเพราะว่าเหรียญที่เรามีที่เป็นเหรียญที่เรา คือเหรียญแท้ของเราอะครับที่เราเก็บอยู่นะครับตั้งนานแล้วนะครับอู่เหรียญไม่ได้เป็นแบบนี้เลย นะครับตัวเจาะอู่เหรียญ นะครับอย่างที่สองเรามาดูตัวตัดครับ อย่างที่สองเรามาดูตัวตัดอันนี้ต้องขอบคุณพี่ท่านหนึ่งด้วยนะครับที่บอกให้เราดูตัวตัดตั้งแต่แรกนะครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆนะครับนี่ครับวิวัฒนาการตัวตัดไม่ทราบว่าพี่ๆเห็นไหมนะครับถ้าไม่เห็นก็ขอไปด้วยนะครับ จะพยายามซูมให้พี่ๆเห็นชัดมากที่สุดนะครับนี่ ตัวตัด นะครับนี่คือ นะครับแล้วมาบอกได้ยังไงว่า เหรียญนี้เก๊ดูแค่อูเหรียญตัวตัด เหรียญปี19ลักษณะตัวตัดนะครับเดี๋ยวยังจะเปรียบเทียบหลายๆเหรียญให้แล้วกันหรือหลายๆเกจิในยุคเดียวกันแล้วกัน นะครับพี่ๆจะได้เข้าใจมากขึ้น นะครับเหรียญปี19ตัวตัดมันจะต้องเป็นตัวตัด ก็เรียกว่าตัด แล้วก็หักครึ่งนะครับตัดไปแล้วก็หักครึ่ง นะครับนี่คือลักษณะ นะครับของเหรียญเก๊นะครับที่เพิ่งออกมาเลยครับเพิ่งออกมานะครับหรือออกมานานแล้วแต่ว่าเพิ่งมากระจายนะครับในกลุ่มต่างๆเพิ่งมาลงขายในกลุ่มต่างๆผมก็ไม่ทราบ นะครับอ่ะ นะครับเพราะฉะนั้นลักษณะการพิจารณาตั้งแต่แรกนะครับว่าศูนย์ปลาชัดๆน่าจะชัดนะครับ แล้วก็ตัวสามเหลี่ยมนั่นหลังหูเนี่ยเป็นแบบนี้ช่วยไม่ได้แล้วนะครับปัจจุบัน ต้องดูเยอะมากกว่านี้นะครับส่วนจุดที่พี่ๆก็ดูกันก็บอกว่าเหรียญนี้100 เหรียญก็มีหลุมนะครับตรงยันเนี่ย นะครับแบบเนี้ย นะครับ นะครับอ่ะ นะประมาณนั้นก็บอกนะครับมาดูอีกเหรียญหนึ่ง นะครับอีกเหรียญหนึ่งไม่มีห่วงครับ นะครับมาดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ พอส่องศูนย์ป่าเส้นชัดนะครับเส้นชัดมี9เบิ้ลเรียบร้อย นะครับพอมาดูด้านหลัง นะครับพอมาดูด้านหลังดูในสามเหลี่ยมคมชัดนะครับ นะครับตำหนิหลังหู นะครับ ทีนี้นะครับดูหูเจาะนะครับขอไปด้วยนะครับถ้าส่องไม่ชัดยังไงอ่ะ ดูหูเจาะนะพี่นะเห็นไหมครับ ผมคิดว่าการหูเจาะแบบนี้มันเป็นการที่เจาะไม่เรียบร้อยนะครับ เจาะไม่เรียบร้อยทีนี้มาดูตัวตัดนะครับเป็นตัวตัดขาดทั้งหมด นะครับคือตัดขาดทั้งหมดครับ นะครับนี่ นะครับนี่ อ่ะประมาณนี้ นะครับ นั่นคือการที่พิจารณาของกลุ่มผมนะครับที่มาดูกันมาจำแหลกกัน นะครับทีนี้ส่วนพี่ๆมีวิธีการดูอย่างอื่นนะครับนอกเหนือจากผมก็นะครับก็พยายามลงในกลุ่มเยอะๆนะครับน้องๆหรือคนที่ศรัทธาหลวงพ่อแดงนะครับจะได้ไม่หลงนะครับนี่เขาบอกว่าเป็นหลุมแบบนี้ นะครับแต่ผมเคยเจอเหรียญศึกจริงๆนะครับเหรียญศึกเหรียญสภาพใจเนี่ยนะครับ มันก็เป็นหลุมแบบนี้นะครับผมก็เลยไม่ได้ใช้จุดนั้นเป็นจุดดูนะครับหลักๆผมจะดูที่หูเจาะแล้วนะครับแล้วก็ตัวตัด นะครับทีนี้อย่าไปดูตัวเก๊เยอะนะครับลักษณะมาแบบนี้ก็ดูหูเจาะนะครับทีนี้มาดูตัวแท้บ้างครับ มาดูว่าตัวแท้เนี่ยเราเป็นยังไง นะครับนี่ผมพลิกให้ดูทั้งด้านหน้าด้านหลังก่อน นะครับพยายามจำตาเปล่าก่อน นะครับผมพลิกให้ดูทั้งด้านหน้าด้านหลังก่อน นะครับทีนี้ก็มาส่องนะครับศูนย์ป่า นะครับบล็อกนี้ก็เรียกว่าศูนย์ป่าเห็นไหมครับ เลข9ศูนย์ป่าคือใกล้เคียงกันมาก นะครับผมเชื่อได้เลยว่าทำไมถึงเราไม่เอะใจว่าเออมีเก๊ออกมาอีกแล้วหรือเนี่ย นะครับส่วนหน้าตาก็ใกล้เคียงกันมากนะครับพี่ๆเทียบตอนที่วิดีโอเปิดแรกๆใหม่แล้วกันนะครับเพราะผมตั้งเคียงกัน หน้าแทบจะไม่ต่างกันมากนะครับทีนี้มาดูหลังหู นะครับ มาดูหลังหูเนี่ยครับเห็นไหมครับสามเหลี่ยมชัดเจนครับ สามเหลี่ยมชัดเจนเหมือนกันเลยนะครับ แต่ตัวหูเจาะเนี่ยไม่มีการตอดครับตัวหูเจาะต้องเจาะปิ้นๆแบบเนี้ย นะครับหูเจาะต้องเจาะปิ้นๆแบบเนี้ย นะครับขอโทษด้วยนะครับพอดีผมเป็นครั้งแรกที่ เอามือมาโดนเหรียญนี้นะครับเพื่อพี่ๆเลยเพราะว่าปกติผมจะซีนไว้ นะครับเหรียญนี้ก็เก็บมาหลายปีแล้วเหมือนกันนะครับ นี่หูเจาะต้องปิ้นๆแบบนี้ครับ นะครับ คือจริงๆนะครับเป็นเหรียญอีกหนึ่งเหรียญที่หวงแหละครับนะครับแต่ว่าเพื่อให้พี่ๆได้เห็นอย่างชัดเจน นะครับว่าเป็นยังไง นะครับทีนี้บางท่านก็มาดู ที่หลังที่ยัน นะครับว่าเป็นหลุมหรือเปล่า อ๋อของผมไม่เป็นหลุมนะส่วนบางท่านนะครับบอกว่ามีขี้กลากตรงนี้แท้หมดเลยไม่ได้นะครับไม่ได้นะถ้าก็ตอดติดตอดดียังไงก็มีครับยังไงก็มีนะขี้กลากจุดตรงนี้ นะครับเพราะฉะนั้น อย่าเอาจุดนี้เป็นจุดนะครับมาบอกว่าแต่เก๋เพื่อจะขายนะครับไม่ได้นะพี่ นะครับ ต่อไปนะมาดูตัวตัดครับนี่คือลักษณะตัวตัดนะ ขอโทษด้วยนะครับจะพยายาม นะครับนี่ พอดี นะครับผมเองไม่ค่อยถนัด วางกล้องนอนครับ หาจุดโฟกัสไม่เจอนะครับนี่ตัวตัดเป็นหนักนะ นี่เห็นไหมครับตัวตัดหยาบจะหัก นะครับน่าจะเห็นนะ เดี๋ยวให้ดูจุดที่ดูใกล้หูดีกว่าเพราะผมเองเป็นคนชอบส่องเหรียญเนี่ยชอบส่องที่ใกล้หูแบบ ค่อยๆวิเคราะห์นะครับทีนี้พี่ๆบางท่านบอกว่าดูขอบครับต้องมีขอบครับ ต้องมีกรอบนี้ใช่ไหมครับต้องมีกรอบนี้นะกรอบซ้อนกันอยู่ระหว่าง ตัวเหรียญเนี่ย ซูมจะเห็นชัดไหมน่าจะได้นะ ต้องดูกรอบ นะครับต้องดูกรอบนะ นี่ไงตัวตัดนะครับ โอ้มือจะสั่นนิดนึง <laughs> นะครับก็บอกให้ดูกรอบนี้ด้วยนะครับลองส่องดูนะเดี๋ยวผมมาดูตัวเก๊นะครับต่อไปด้วย นะครับ ว่ามีไหมใช่จริงๆด้วยนะครับพอมีนะพี่นะ พอมีนะแต่ว่ามันก็ไม่มากครับนี่พอมีนะ แต่กรอบไม่ได้เป็นสันครับ กรอบไม่ได้เป็นสัน นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นจุดหนึ่งที่ช่วยได้ครับแต่ดูตัวตัดให้ดีครับ ดูตัวตัดให้ดีดูนะครับความเรียบร้อยของหูเจาะ นะครับนี่ตัวตัดเลย นะครับส่วน ตำหนิหรือหูตัดที่ว่าเราสามารถชี้ได้เลยว่าแท้เลยน่ะตอนนี้เรายังหาไม่ได้นะครับอันนี้บอกเลยเพราะว่าผมก็รีบทำคลิปนี้เพื่อ นะครับพอดีน้องๆผมนะครับหลายท่านก็รบกวนว่าให้ผมช่วยทำคลิปให้หน่อยครับพี่นะครับโอเคได้นะครับตอนนี้ก็ นะครับเพราะก่อนหน้านี้เรา ไม่ เราจินกับเก๊ตัวเก่าแต่เนี้ยเก๊มาใหม่ดูหน้านะครับอย่างที่ผมให้ดูหน้านะพี่ๆดูหน้า นะครับ ทีนี้ก็ความรู้นิดหน่อยนะครับความรู้นิดหน่อยอย่างที่ผมเคยคุยนะครับเรื่องว่าเหรียญพวกนี้ผมว่าโดยส่วนตัวนะผมว่า ตัวผิวนะครับตัวผิวน่าจะคล้ายๆกับเหรียญอยู่ในยุคเดียวกันก็คือหลวงพ่อดำนะครับหลวงพ่อดำนะครับถ้าแดงก็ต้องนะครับนี่ตาแดง นะครับ ถ้าผิวลมมันปูแดงก็ต้องประมาณนี้ครับแดงก็ต้องประมาณนี้ นะครับนี่ผมคิดเอาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ถ้าดำนะครับถ้าดำก็ประมาณนี้ครับก็เหมือนกัน นะครับหรือบางท่านก็อาจจะไปลมใหม่มานะครับเพื่อทำให้สวยแต่ว่า ต้องประมาณนี้เพราะว่า จริงๆมันก็เป็นทองแดงทั้งคู่นะครับแล้วก็ตอนสั่งโรงงานก็ไม่ได้สั่งให้ลมดำหรือลมมันปูแต่โรงงานทำไม้เป็นแบบนี้ผมก็คิดว่าน่าจะอยู่ใน ยุคนั้นนะครับในการจัดสร้างยุคนั้นมากกว่า นะครับทีนี้ขอมาดูตัวตัดหลวงพ่อดำบ้างนะครับ แต่ก็ดีของหลวงพ่อตัด ของหลวงพ่อดำเนี่ย มีหลายบล็อกครับบล็อกหน้ามีหลายบล็อกแล้วก็สร้างเยอะนะครับทำให้เราแยกตัวตัด ได้เยอะนะครับนี่ตัวตัดต้องเป็น ตัวตัดหยาบแบบนี้นะครับแล้วก็หักครึ่งแบบนี้ นะครับนี่ นะครับส่วนหลวงพ่อแดงเนี่ย นะครับเรามาดูกันอีกทีนึง นะครับเรามาดูกันอีกทีนึง นะครับ นี่ นะครับอ่ะจัดแล้ว นะครับมาดูกันอีกทีหนึ่งนี่พี่ๆบอกว่าดูกรอบนี้กรอบนี้ต้องเป็นสันนะครับอ่ะประมาณนั้นแล้วกัน นะครับโอเคผมว่าน่าจะได้ประโยชน์นะครับสำหรับพี่ๆหรือคนที่ สะสมพระเครื่องใหม่ใหม่ๆในยุคนี้แล้วกันนะครับที่เริ่มมาเก็บสะสมเวลาก็ เยอะแล้วนะครับรบกวนพี่ๆนะครับต้องขอบคุณมากๆนะครับส่วนใครจะเสริมอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยครับคอมเมนต์ได้เลยผมก็รับทุกคำคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับส่วนพี่ๆบอกว่าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับเหรียญรุ่นไหนพระเครื่องรุ่นไหนใน3จังหวัดชายแดนใต้นะครับถ้าผมมีโอกาสนะครับหรือมีข้อมูลนะครับมากพอที่จะทำผมก็จะทำให้นะครับวันนี้ก็ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับก็ฝากพี่ๆน้องๆนะครับที่สะสมพระเครื่องนะครับหลวงพ่อแดง นะครับเชิงเขานะครับ สายนราธิวาสไว้ด้วยนะครับสายนราธิวาสไว้ด้วยนะครับว่า นะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะก็คือเรามาหาความรู้ด้วยกันเรามาช่วยกันดีกว่านะครับมาช่วยผลักดันอย่าให้มีพระเก๊นะครับอย่าให้มีพระเก๊อย่าให้คนโดนพระเก๊นะครับแค่นั้นก็ผมรู้สึกว่าวงการพระเครื่องก็จะดีขึ้นนะครับเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ยุคโควิดครับดูแลสุขภาพล้างมือบ่อยๆนะครับสวมหน้ากากอนามัยอยู่แล้วนะครับรู้ว่าพี่ๆสวมอยู่แล้วก็ระมัดระวังตัวเองด้วยนะครับขอให้สุขภาพพี่ๆทุกท่านนะครับแข็งแรงนะครับ แล้วก็สู้ๆครับนะครับวันนี้ขอกราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ